ขณะนี้ผมอยู่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ นี่คือวัดเจดีย์สามองค์ ข้ามชายแดนไม่ได้ครับ ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา ก็คือปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาแล้วไม่ใช่เลยนี่ วันนี้ก็วันที่สามธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว นี่คืออบต.หนองลู ด่านเจดีย์สามองค์ก็สิมาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แถวๆนี้แหละครับ หาหม้องมาจอดรถจักหน่อยหนึ่งแล้วจั่งสิย่างเบิ่ง ก็เลยเว้าสู่ฟังว่า โอ้ โผล่มาฮอดด่านเจดีย์สามองค์ครับ เพื่อที่สิมาเที่ยวในมื้อหยุด เดี๋ยวจอดรถไว้นี่จักหน่อยหนึ่งครับ จอดรถไว้นี่จักหน่อยหนึ่ง ทางพุ่นสังขบุรี มาทางนี้ ผ่านเข้าไปบ่ได้เด้อครับ นี่คือเจดีย์สามองค์ กาญจนบุรี ส่วนสิเข้าไปทางพม่าก็เข้าไปบ่ได้ เดี๋ยวจั่งสิย่างเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แถวๆนี้ครับ ล็อกรถจักบาทหนึ่ง อ่า พระสยามเทวาธิราช เทศกาลปีใหม่
ก็ก็อย่างนี้เส้นเท่าไหร่ อ๋อเส้นละแปด
อ๋อ อันละแปดสิบ
เส้นละแปดสิบ
อันง่ายๆขึ้น
เอาเยอะก็ลดให้ อันนี้ใหญ่ร้อยหนึ่ง
ถ้าอันใหญ่ขึ้นมา
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ อ่า
นี่นะเล็กๆนี่นะ
เล็กๆนี่ห้าสิบค่ะ อันนี้หยกห้าสีมีสีเขียว
อ๋อเดี๋ยวค่าสี
อ่า เดี๋ยวเดินดูแล้วจะ
เดี๋ยวเดินดูก่อน
เอ่อ แล้วจะกลับมาดู สวยๆทั้งนั้นเลย ครับ
เดี๋ยวนะ
ดูได้ที่สี่ใบร้อยค่ะ ใบร้อยน่ารักใช่ค่ะ
สี่ใบร้อยบาท เออไปใส่นั่นใส่นี่
ซื้อฝากได้เลยนะ
<laughs> สี่ใบร้อยบาท
เดี๋ยวยางก่อน
เออ
มันหนาเจ
ไม่ดูเพชรพลอยหยกเหรอคะหยกพม่าสวยนะคะ
มันเยอะ
ใช่
กำไรหยกพม่าไหมคะ
อืม จริงสิอืม
อย่างนี้เท่าไหร่นะ
แท้อันนี้ห้าสิบบาท
อืมห้าสิบ
ใช่ใช่ค่ะหยกห้าสี่ค่ะ
อืม
แบบเกรดสวยๆในตู้มีนะเพชรพลอยก็มีแบบดูราคาแพงก็ได้นะ
อืม
เป็นไงสบายดี ไปมาเมื่อก่อนอะไร อืม ไอ้มาไม่มีอะไร
จ้าดูได้จ้าผ้าพันคอก็ถือที่ก็จะใส่พับใส่ไว้แล้วถ่ายรูป
อืม พูดยังไปพุ่น
อุ้ยเบิ้งอยากเบิ้งใหม่นะเดี๋ยวเก้าอี้เล็กเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบบาท อืมร้อยเจ็ดสิบอืม เอาไปด้วยค่ะพี่ลี
อืม ครกใหม่
เอาพี่ร้อยห้าสิบได้พี่ไป
เอ้า ฝั่ง ฝั่งนั้นก็คือฝั่งไทย
ฝั่งข้างมากค่ะ
เอาฝั่งพม่าเหรอ เอาเส้นเขตมันอยู่ตรงนี้
อันนี้มันผ่านค่ะ
อ๋อ นะครับ เออ นะครับ เจดีย์สามองค์เฟอร์นิเจอร์โอ้ฝั่งด้านโน้นพม่า นั่งตัวนี้
นั่นแล้ว ดีด้วย นั่งขายลอยเข้าบาทก็ได้เด้อดีอยู่เด้อสัญญา
คือนั่ง เออ
ซื้อได้พี่ไม่แพงค่ะ
อืมราคาพอฟังอยู่
เล่ามา ที่มาค่ะคุณพี่สามห่อร้อยค่ะคุณพี่สามห้าสามห่อร้อย
ไอไอที่เป็นเสื้อตัวเท่าไหร่คะ
เสื้อเหรอคะมีหลายราคาค่ะคุณพี่
อ่าอ่า
สองร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด เขาใส่สวนผักเป็นใส่ อันนี้เท่าไหร่คะ
เออ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
สินค้าเยอะมากเลยครับที่ ด่านเจดีย์สามองค์ ด่านเจดีย์สามองค์ของวันที่สามเดือนธันเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว นะครับ ถึงแม้ว่า จะข้าม ด่านไม่ได้แต่ว่าเราก็เดินรอบเพื่อดูสินค้า
อาพี่
ว่า
เสื้อนี่จะสิไปฝากพอดีว่าร่างกา
ดี
นี่สวยมาก
องค์อะไรเท่าไหร่ล่ะร้อยแปดสิบ
เนาะ ไม้มัน
ซื้อแม่มันสี่อันนี่
เอาไหมคะ
เอาเหรอ <laughs>
ให้หกร้อยจ้ะ
ถ้าให้ก็คงจะได้แล้ว
พอได้พิชาชามีอะไร
เออสี่อันห้าร้อยบาท
พอได้ใช้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาไปฝาก
ได้รับจะจะหนาไหมเราตลอด
มีมีมีแบบไหนใส่ไหมหรือเป็นแบบนี้เลยมีกล่องมี
เดี๋ยวห่อกระดาษใส่ถุงให้ที่นี่ไม่ได้ใช้กล่อง
อ๋อ
อืม
ใส่ถุงห่อกระดาษ
โอเคโอเค เสื้อผ้าก็สวยครับเสื้อผ้าก็สวย
มีในของในภาษีซื้อเหล่าซื้อยาไปฝากคนมาเนี่ย
เออเบิ่งก่อน
เนี่ยที่
Duty Free สุดแดนตะวันตกสังขละบุรี ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพ ปกปักรักษา ดลบันดาลประทานพร ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรใจอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติแคล้วคลาดจากพยันตรายร้ายทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ